เจ้าสัวจีนไม่ได้รวยเพราะโชค แต่เพราะบ้านเขาสอนให้สร้างตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย ลองนึกภาพชายคนหนึ่ง แบกเสื่อผืนหมอนใบจากเมืองจีนข้ามน้ำข้ามทะเลมาแผ่นดินสยาม เขาไม่มีอะไรเลย พูดไทยก็ไม่ได้ เงินติดตัวก็ไม่มี เส้นสายก็ไม่มี แต่สิ่งที่เขาพกมาด้วยเต็มเปี่ยมก็คือ แนวคิดแบบคนจีนอพยพที่ฝังแน่นในสายเลือด แนวคิดที่ว่า ถ้าเกิดมาจน ก็จงอยู่ให้จนอย่างมีเกียรติ และลุกให้ได้แม้ไม่มีใครช่วย หลายเจ้าสัวในไทย ทั้ง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์ แสงทองคำ หรือแม้แต่นักธุรกิจย่านเยาวราช เริ่มต้นจากการขายของชำริมถนน ขายเต้าหู้ตามตรอก หรือยืนร้านรับจ้างแบบวันต่อวัน ลูกหลานถูกฝึกให้ขนของ ล้างถ้วย ถูพื้นตั้งแต่ยังเด็ก ไม่ใช่เพราะไม่มีทางเลือก แต่เพราะบ้านเขาสอนให้รู้จักคุณค่าของเงินและหยาดเหงื่อ ก่อนรู้จักความฝัน ในวัฒนธรรมจีนสายขาว ความขี้เหนียวไม่ใช่สิ่งน่ารังเกียจ แต่มันคือเกียรติของนักสะสม เพราะคนจีนเชื่อว่า เงินทุกบาทคืออิสรภาพในอนาคต ถ้ามีเงิน หนึ่งร้อย บาท เขาจะใช้แค่ สิบ เพื่อให้อยู่ได้และเก็บอีก เก้าสิบ ไว้ต่อทุน เขาจะไม่ซื้อของหรู ไม่โชว์แบรนด์ ไม่จ่ายเพื่อหน้าตา เพราะรู้ดีว่ารากฐานสำคัญกว่ารูปลักษณ์ และอย่าคิดว่าเขาไม่เคยอยากใช้ชีวิตหรู เขาแค่มองไปไกลกว่านั้น ไปถึงวันที่ธุรกิจมีทุนพอจะเลี้ยงครอบครัวได้สามรุ่น นั่นคือสิ่งที่คนจีนเรียกว่า ตั้งตัวจริง ๆ อีกอย่างที่คนจีนปลูกฝังกันหนักมากคือความอดทนและวินัยเงียบ หลายบ้านไม่อนุญาตให้พูดว่าเหนื่อยต่อหน้าผู้ใหญ่ เพราะเขาสอนกันมาว่า ถ้ายังมีแรงพูดว่ายาก แปลว่ามันยังยากไม่พอ สุภาษิตจีนกล่าวว่า ชื่อเดอขู่จงขู่ ฟังเหวยเหรินสร้างเหริน แปลว่า หากทนความลำบากที่สุดได้ ถึงจะเป็นคนที่อยู่เหนือคนอื่น เขาสอนลูกว่า อย่าโชว์ก่อนรวย อย่าใช้ก่อนหา อย่าโวยก่อนลงมือ และอย่าอวดก่อนสำเร็จ แนวคิดแบบนี้แหละ ที่ทำให้คนจีนอพยพรุ่นแรก ๆ หลายคนรวยขึ้นในระบบที่ไม่ได้เอื้อพวกเขาเลย เมื่อเทียบกับวัฒนธรรมไทยที่อบอุ่นและอ่อนโยน เรามักจะเลี้ยงลูกให้น่ารักมากกว่าเลี้ยงลูกให้อดทน พ่อแม่ไทยกลัวลูกเหนื่อย กลัวลูกลำบาก กลัวลูกเสียใจ แต่พ่อแม่จีนกลัวแค่เรื่องเดียว คือกลัวลูกไม่มีภูมิคุ้มกันในโลกจริง อีกสุภาษิตจีนกล่าวว่า เจี้ยเหอหวันชื่อชิง แปลว่า บ้านสงบ กิจการเจริญ คนจีนจึงให้ความสำคัญกับความสามัคคีในครอบครัวมากกว่าการแข่งขันกันเอง สุดท้ายแล้ว เจ้าสัวจีนไม่ได้รวยเพราะโชค ไม่ได้เติบโตจากเส้นสาย แต่รวยเพราะบ้านเขากล้าสอนความจริงตั้งแต่ยังเล็ก และความจริงข้อนั้นคือ โลกนี้ไม่มีใครให้โอกาสเราฟรี แต่เราสร้างโอกาสเองได้ ถ้าเรากล้าพอที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ และอดพอที่จะเก็บทุกบาทเพื่อเปลี่ยนมันเป็นทุนในวันข้างหน้า
ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ และอยากเปลี่ยนมุมมองเพื่อพัฒนาตัวเอง ฝากกดติดตามช่อง Mindset คนคิดบวกไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ